โอ้ดันเร็วมาก เออลงไปเลยลงไปเลย <laughs> เอาจอดทำไม จอดแล้ว เศร้าแล้วป่ะ
เรือตายกับเตาขายแล้ว
ฮะ
เรือเตากระต่ายขาดอีกแล้ว
อ๋อมีแต่กระต่ายป่ะจ๊ะ มันมีแต่กระต่ายป่ะ
มันมีแต่เตา
อ๋อมีแต่เต่า
เนี่ย ไอ้เตา
อ๋อรถมีปัญหาครับผม ฟิวเข้าเต่ากระต่ายมันน่าจะขาดนะครับ สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาชม TS ดันดินถมสระแบบ ใช้เดี่ยวหน่อยนะครับ เราได้ดูงานคู่แล้วเรามาดูงานเดี่ยวบ้างครับผม อัดดินไกลๆหน่อย ว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอ้จะจมแล้วนะ มันเลยขอบสระลงมาแล้วนะ เอายังไง ไป ตอเหรอ ไม่ใช่ตอนะ อ๋อตอจริงด้วย TS ก็ไม่แพ้ TM เหมือนกันแล้วครับ เครื่องบล็อกเดียวกันนี่ ต่างกันแค่ท้ายนะครับ กับท่อนเกียร์ เอา เดี๋ยวมาดูขุมพลัง TS 115หน่อย จมนะจะจมนะ ทำเป็นเล่นไปจมนะครับอุ้ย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  นี่มันมาครึ่งสระแล้วนะ นี่มันมาครึ่งสระแล้วนะเฮียดูดิ บวมไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูมุมนี้หน่อยครับ จอดทำอะไรอ่ะ เสียงลั่นๆกันเลยทีเดียวครับคันนี้ โอ้ดันเร็วมาก ลงไปเลยลงไปเลย <laughs> รถใหญ่นี่จมยากอยู่แล้วครับ นิดๆหน่อยๆนี่กินเขาไม่ลงหรอก เอาจอดทำไม จอดแล้ว สงสัยโชเฟอร์เหนื่อยแล้วมั้งนี่ โอ้เสียงลั่นมากเลยครับคันนี้ เศร้าแล้วป่ะ
เลี้ยวตายกับเตาขายแล้ว
ฮะ
เลี้ยวเตากับตายขาดอีกแล้ว
อ๋อมีแต่กระต่ายบ่อยู่นี่
ฮะ
มันมีแต่กระต่ายบ่
มันมีแต่เตา
อ๋อมีแต่เต่า
เนี่ย ไอ้ตั้มมัน
อ๋อรถมีปัญหาครับผม ฟิวเข้าเต่ากระต่ายมันน่าจะขาดนะครับ ถึงว่าช่วงหลังๆไม่คล่องตัวนะครับเพราะว่าเวลาถอยมันต้องเปลี่ยนเกียร์ไล่ให้มันเร็วนะครับ ปกติก็กดเต่ากระต่ายเอาเลย อ๋อโอ้ ว่าจะมาชมความแรงของ TS 115หน่อยนะครับ เต่ากระต่ายเข้าไม่ได้นะครับอยู่ตอนนี้มันค้างอยู่เต่านะครับ มันก็เลยถอยยากแล้วก็เวลาดันก็ลำบากนิดนึง นี่ครับ Power Star ครับระบบเครื่องนี่แห้งเก็บเลย เนี่ยรถเก่านอกคันนี้ได้มาในราคา ล้านนิดๆนะครับรวมใบมีดนะครับ สวยกันเลยทีเดียว ครับผมเดี๋ยวรอให้เขามาเช็คฟิวก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อเนาะ ว่าจะแรงและมันแค่ไหนครับ ดันดินถมสระนะครับผมใกล้จะเต็มแล้วแหละ